สบายดีสวัสดีพ,พ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับสองบ้านน,าน,น้อยคือกอนเนาะนี่กะหลังจากลงมาแต่สวนพี่น้องมาแบะดินจุบานไอวินเนาะนี่มาน,นี่อันสื่อเสื้อสวนมาวันนี้สีมาเห็ดอันบอกวิธีเห็ดเนาะน้องๆเพิ่นจันเป็นเห็ดบ่เป็น เห็ดเซสวนกินบอกเลยว่ารายเดือนเลยพี่น้องประมาณสามเดือนสี่เดือนเดี๋ยวประจักถึงเดี๋ยวไปแทายกับสองเดือนเออประมาณสามเดือนนี่แหละสวัสดีมาเบิ่งการเป็นอยู่ของน้องๆกันเนาะวันนี้สิมาบอกวิธีเห็ดเซสวนสบายดี น้องข้าำกอดเห็นปะไปเิ่งจะลงนะสะไปดีน้องทาบอนน้องทงดำอําพอนค้าก่อนบัวข้ามเนแต่ไปนะคุณหน่อยเดีซื้อจะได้ก่อนนะสกัะินดกถินสวายดีส่าดีอะดีข่าวขมูนะจ๊ะเนาะ ของนี้พอเบิึงพอเบิึงอยู่มั่นนะมันเพราะบึงแต่มันสิีเป็นราคาณะสวยโอ้ยหงาเต็มอยู่มันได้เป็นย่อมเป็นย่อมนะมันขึ้นแต่ไม่ได้เลยแต่บัวน้อยปลาเลยแต่ขึ้นแต่เสี้ยงหมดเดียวแต่ฝนในบ้านเขามันขึ้นบัดนหงาเต็มบัดตึบจป็นยางหมดอย่างใดสองพันเท่าไหร่สองพันเท่าไหร่หือใคร

แตมันโดนใบมันโดนเแต่ใบมันโดนเบ็ดมันมันสีงแปลงเนาะขาใบมันท่านดนมันก็แแดงว่านน่น่าเอานกมาหลังพักไหมนี่หลังพักหลังอะส้าหญ่ไปไปไปตั้งนักไปเดีพี่น้องมันมาท่านเบิดหนักบบสีพักสีอรนี่แม่ ูกับแพงส่วนถาแหงยังคุ้มมันเรียนทำอืมไ้น้องเห็ดกินพีน้องเศสวนจักเสียดเป็นจักบอเคยเห็ดคือกันจะจบเนาะเราซื้อสวนน่งเลยกับผักซอยซอยลง่ดเลยจะเสร็จจะให้ น,น้องตักหนัามาหลังพักกว่าหนัาตัวขูเข่าวะตัก,ก <c oughs> เออนนแฉเอาหนั่นแกะแล้วก็หลังเจมี่น้องเลยแกเอามีดมาตัดตีนมันตัดตีนมัน <Okay. S 1> ออนหมอนึง

ออตัวน,นี้มันเห็ดง่ายหรอกมันโบคือมูกะทะมูกะทะมันหยากหลายอยา่างมันมีหมอมีหยังอันนี้มันเขาตบเลยตบแบบอันนี้เลยไงหรอ <c oughs> ขุดหองหน้ามันมือได้แล้วอันทำไรเข้าหายเศร้าเลยนะมีแต่หายไปง่ายก้อนหินเอาแต่งัดก้อนหิน lại ca sao nó? Cân nhạc lại là... à, đi đấy Ừ lại đây xây. Hết việc Hết Có sáng? Hết viện này không ạ? suy nghĩ anh có nào đựng cho ai làm nào ai toán đếm vô vụ hay không anh? Hết na sẻ Hết na sẻ Ừ Ồ, khó lượm hết nó, na sẽ không

น้ำสีน้มดานี่ยน้ำยังจ้ะน้ำโปมะน้ำใสอยู่นี่น้ำปมีอยานี้มัใสสน่ามีดเป็นตาสานนกเป็นนครับมนเป็นน้ำใสดิคือสิบป็มนอันสมสมเลยแบบน้ำธรรมชาติเลยมันมีแต่หินหินผมมันเปเปลือกป็นไ มันบอเป็นหินปูนขึ้นน้ำแถวนี่นเนาะแถวบ้านเขามาพี้องเลยอาตมาซอยตอนมึกก่อน้องอ๋อตุ๊ตาองซอยับธทรมาสอาเลยเียงบทำมาสะอาเาเพี้ยแ่งอง แกยันอีลูกตระเเาะฝืนให้น้องขมลาเบิ่งไปคือมันเสอยากเข็ดกินเถนาชมเลยอยู่แม่อุปกรณ์นอดังเลยแหครใชอันนี้ตาเลยาน้โจ๊กจนทดไม่หยเลย อยู่นีมันไกลหนอกได้พี่นองเลยเพื่อจิเข่าไปในเมืองเพื่อสิเข่าไปหาหันขะบอนยืดแนวกินกัะยะบ้านเ่ากับไกลบ้านเ่ากับไกลแต่หนีผัดแทงไก่ไกลกลัวเออตลาดเห็นแล้ยังมีอยู่บอกว่ตลาดน้ำแทงทัานยมแหลงมันกับมีขเจากับมะขายพ้ากันามะขายมีเนาะยมแหลงก็ชิม ต่บ <ih az violin Legisl acy> ้านเฮายังเปยสิออกไปตรงนอกว่าบ่ท่นมีไผเคยกินแบบนี้จะเกลือแม่นบ่โดย้งแกของเพิ่นนนั่นน้องจมอยากดอกเห็นไอ้บิน่ามูกะทะแต่ว่าคันสิเ็ดมูกะทะนี่ มันใส่หมอใส่ยังหักหลายอย่าง,ง,าายยางคนหม,อม้อเนี่ยนี่มันงายเนี่ยเอามาหลวงก็เลยมันก็แค่ขายกันแค่ขายกันเส็งขึ้นกันกกรอบดีขนาดพระจะเอามาใหม่ๆ,ๆนี่ไปซื้อมา มันเข้ามันเขาเอิดข kind of right yeah. okay ้างมันบอกข้างข้างปลาหมึกกินได้อยู่ที่เนาะปลาหมึกเนาะเคยกินอยุทธิเคยเคยกินตอนเหตุมระษาที่ก็ายคือกันเคยกินแต่ตอนไหนเม็นบอกแต่ตอนเมื่อเกีจ้าเขาคนน่ะ

นเนดนนไดทานบ้งสองสอบพื้นเป็นรถมันดูมันดูต้นทาบิีดมันบาใหม่นะมันได้ประมาณกสอบอายสวิทคาอันอตาสถ้ามันใหม่กับเบิดแล้ทานนะฮั เป็นเท่าเว้ยแล้วคันเต่าผิวหรือว่าเตา่ายอดเนี่อันเนาะหันทานตัวจุดตัวไม่มีหันกายแล้วันเดี๋ยวูบผ่าหนึ่งหน้าผ่าพวหาบุร่างบ้างบุร่างน้องหน,น,นึ่เดี๋ยวสามสิบฝาผ่านมืออัน จะตบตบร่วมกันเลยใส่แต่แก้วอันนี้ทำมันจิ้มน้ำจิ้มกินเมื่อไหนแล้วจะใส่พาร์คเก็ตไข่หมูกระทะแต่มันเสียง่ายกลัวพี่น้องถ่ายปะ่จริงๆกดเอาเยอีกตั้งเนี่ย เอาสิใสแจวก่อนนะอเนาะแจ่วเราเราเคยกินอันนี้เราสิมินมาจากนะเนาะแจ๋วเซสวนกินมันแบบคันพวกเคยกินคำมินใน,ใน,นะ <laughs> มันสิคือแบบอาหารคนจีนนนะ่ะนะเดี๋ยวสิสัมผัสน,น้องๆก่อน จะไงอันด oh hey, so ีใจว่าเสด้ก <lighting> <t> ินเือสวนฮะเออโดยโดยเคยเคยกินหรอล่วแบบบ่กินเป็นวันน้องไอซียูยังไอซียอจะเลย นี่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 ไอ้นี่ไอ้ชื่อจะไหชื่ออยู่บอกชื่ออะรชื่อจะไหนเบอร์แจ็เบรม่หึงเนาะนออพนี่แต่ว่าอมออพนนั่นนี่เนาะอมพจนบูชเนี่ยมนเนี่ยอพี่น้อง จิน้อยถามหมอพดเออพดเด้เนี่ยพอาลงไปไปไปนอไปไปไปายนปไไปไไปไปเนาะ Bên tay dạng nha ba Khó tí hãy ở động yeah. right. yeah. ở yeah. là hồi lông yên nha Mà Xin Hát cái đại nha Hát luôn rồi bỏ <laughs> Ừm. cứ <laughs> nhảm thế vô đây. <laughs> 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 vâng ở đây không đã khăn giác kim theo nè hết ngay ai lắm mi tên nằm chìm được cả xuân nè đẹp này mạ đấy vẫn thi xếp vẫn thi sợ có ban อพักโบลายเปไหนเด้อเี่ตอนเอาคนถามันพดพี่น้องจ้หน่อยยะให้น้องๆมันตากกินมาพี่น้องนี่ หมอฮากระพรเดียวดอยเนาะหน้าตาโอ้เซ็นฮะสาระอะไรวะจกมาละมาละเออไหนเนาะ ไปไปตักดูเนาะเดี๋ยวอันนี้มันสิจอยเนาะเปิ้ล <c oughs> มึกนีมาเป็นมานางกินอยู่พี่เนาะถัว่วไปถั่วมัดเออให้เขาจะลงลงเองได้เอ้ยเห็ดมีแต่ล่องไซื้อเนาะมีแต่ของมาดวกซื้อเอาไสสิกินคนแหลก,ลอกเอา เบ่งนี่่าแสบบสเอาเขียนเป็นว้าว้องมือนโอ้ยอย่าเเสร็จนเอานี่นี่แล้ต้องจิบน้จิบน้ อาน้ำจิ้มมันใส่ถั่วเออ,อตักใส่ถัวยตักใส่เลยแมนอมัน้เนำมันอาไว้ตกมันเอาไวต้ตกอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวมันสะบ่มีนม้ำไอตดอัยเตอน chắc là xay nước gạo nó hầm vẫn là chế ra tiêu nấm mèo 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 chín bắn hay là ao này ao à treo mà say vậy vậy nên phải tụm tôi này vậy thiên đến bài ờ khăn đế nội em vừa treo cái đại nhạn mình ออกมาตอนนี icana, 네้พี่นะบเอานาดนะเห้เิง่่ ดรสั่นเป็น,นยังไงต่างจากมุกะทะอยู่ได้มันเพราะว่าคันคนบ่เคยกินอันแจวอันนี้มันก็สิเป็นแปลกๆแน่แ,<ม>นแจวเสือส่วนพร้อมแบบกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเหรอยำน้ำสมเนะ Chẹp hả, à? Evinh? Ok, dù bao lâu rồi chảy mất mấy thú có bao nhiêu phần Xịt có nhau Chị nó nghe Ủa mình mấy này đúng Ừ rồi Hát, có hát vào đây Có hơi xịt, หมเสียบว่าทองดำ <c oughs> ดเออทองดำผุเหรอรอันนี้บัวข้ามผิดผ<ไห>ิดกือนาินและทางนั้นให้น้องคำลาไปใส่ต่อเนาะไปพี่น้องเอ้ เออกินเลยอยู่สือมาฝากโอเคพี่น้องไปพี่น้องเดี๋ยววันไหนก็บสี่ได้ขอโต้กับก่อนแล้วพี่น้องเอ้นี่แหละสือเจสวนมาเห็ดลองเบิ่งสู่น้องๆจักสิมักบ่มักรสชาติเพราะว่าน้องๆเคยกินแต่อ้นมุกกะทะมุกกะทะกับเจสวนมันสิต่างกันเพราะว่าเก้วเจสวนมันสิ

พาดแต่เหตุมาขายเดียวหลอดเดียวโอ้เราเผาถ่านได้พี่น้องเตาอยูเาบอด้วเขาเอาไปเห็นปเขาอาาพอเก่าเขาเอเขยากได้ถ่านคือเปลี่ยนกันเขาขอซีฟิคไฟต์ไฟตัดไม่ได้ไฟจับทำไงโอ้ไฟตัดเอาตัวนั้นก็ได้บอเตัวง่ายเขาเอาตัวน่อยลมันบอกอนะบอย เไปขอเมื่อก็เดินไอ้บินอยู่ดีไม่แห้งโอเคเสียมันเด้เขาเสียมัเหืมเด็กเขาก็บม่ได้มันก็บม่ได้แต่รอขึ้นนักขาดแผลปูเถอะขาบนสีมันนอนน้อยเลยเาไหมาสอบไหมว่าห้องไอ้ไปได้ห้ามเอาตัวสอบหนึ่งนะ ตัวนั่นก็ได้มันบ่เป็นยังดอกโอ้โหตัวเบาเลยตัวนี้ตัวนี้มันนักลายเบาไปเอออ่ะตัวนั้นก็ได้บ่เป็นยังดอกตัวสอบหน่อยนี่สอบนี้เนี่แหละ ยะงางบกดังแหลกอยู่ขอบใจหลายๆฮะมีอยู่หลอดที่สองเตามันดูบ่โอ้เออบเลยเอามาเห็ดอีกบ่ เออเอาทานมะพร้าวเลยดีเขาสื่อตลอดไปนั่งกับกอนออกทางเลยทางนี้เลยไปพี่น้องเออเมือทางหุ่งค่าเลยแหละเห็นอยู่ เมื es que. ่อทั้งมันทางายที่กูว่าไกาย่ามัโบมี่นะเออทางมังค่ายังไงไปขึ้นเกาะการยื่นเรือพี่น่องเลยพอแหละ